ตอนนี้เราจะเดินทางไป วัดโยธาประสิทธิ์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเดินทางกันเลยครับ วันนี้วันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช2568 เวลา 7:13 นาที ไปกันเลยครับ จากนั้นเราจะใช้ทางเลี่ยงเมืองนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดแล้วก็ไฟแดง ถ้าเราเข้าเมืองไฟแดงเยอะๆรถก็ติดนะครับ เราจะใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง เลี่ยงเมืองเลี่ยงเมือง ไปกันต่อ เลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปวัดป่าโยธาประสิทธิ์ เรามางานกฐินนะครับ งานกฐินปี 2568 ไปกันต่อครับ จากนั้นเราก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เข้าวัดป่าโยธาประสิทธิ์คนทหารเต็มเลย ด้านซ้ายมือก็จะเป็น วิทยาลัย ราชมงคลนะครับ ทางซ้ายมือที่มีน้ำพุ ทางขวาก็จะเป็นวัดป่าโยธาประสิทธิ์ เจดีย์ยังสร้าง เราจะหาที่จอดกันครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะครับ ก็เรามา ถึงเจดีย์นะครับมาร่วมงานกฐินนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช2568 นะครับ เวลา 10 โมง 20 นาทีเราใช้เวลาเดินทางมา ประมาณ 1 ชั่วโมงครับมาถึงที่นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่ จะมีช่างเข้ามาทำงาน อันนี้รูปท้องช้าง มีพญานาคกำลังช่างกำลังบั้นอยู่ ตัวนี้เป็นเจดีย์นะครับ นี่พญานาค ฝั่งนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ หรือว่ายังนะครับ อันนี้ชั้นหนึ่ง เราไปดูข้างบนกันเลย ถ้าทำเสร็จน่าจะ สวยงามอยู่นะครับ จะได้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง อันนี้เราเข้ามาได้เพราะว่าการก่อสร้างน่าจะยัง ไม่เร่งรีบมากนะครับเลยเข้ามาได้นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไป โอ้อันนี้คืออยู่ข้างบน นั่นจะเป็น วิทยาลัยราชมงคลนะครับสุรินทร์นะครับ วิวข้างบนก็จะประมาณนี้ นี่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับไปดูข้างในกัน ข้างใน น่าจะตกแต่งยังไม่เสร็จ โอ้มีนกพิราบมาอยู่ด้วย ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองว่าเราจะขึ้นได้ไหม เอาตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนเจดีย์นะครับ โอ้วิวข้างบน วิวดูวิว โอ้ สูงมากๆเลย ช่างปั้นนะครับพอดีกำลังทำงานอยู่ ช่างทำงานคนเดียว แต่ว่าฝีมือครับ ทำไปเรื่อยๆเนาะช่างเนาะ
ครับ
เสร็จไปไหนก็เสร็จตอนนั้นแหละเนาะ
ก็แล้วแต่วัดมีงบมากเนาะ
<laughs> ตัวนี้อะไรเก็บลายบ่ครับ
ครับเก็บรายละเอียดแล้วก็ลงสีครับ
อ๋อ ตอนนี้พญานาคเจ็ดหัวป่ะ
เจ็ดเซียน
หนึ่งสองเจ็ดเศียร
ทำมา3 ปีแล้วแต่ช้าง
แต่ทำช้างนู่นนะ โอ้คนเดียวกันที่ปั้นกับช้างนี่บ่
ครับ
โอ้ โอ้ฝีมือดีดี <laughs> ปั้นเสร็จก็ลงสีด้วยบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ เอาครับเดี๋ยวให้ช่างทำงานไปครับไม่รบกวนช่างแล้วครับ และนี่คือด้านในนะครับ ด้านในเจดีย์ คือเสานะครับ น่าจะยังตกแต่งอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างนะครับ อันนั้นที่เราขึ้นไปข้างบนนะครับถึงตรงชั้นนั้นนะครับ ถึงตรงชั้นนั้น เราไม่ขึ้นไปอีกมันอันตรายนะครับมันสูงนะครับตรงนั้นแหละครับตรงนี้มือชี้ สูงนะครับนู่นนะ